สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพิจิกทุกท่านเลยนะคะ มาแล้วพลังงานชาวราศีพิจิก เรามาดูว่าข่าวดีเซอร์ไพรส์นะคะ เรื่องเซอร์ไพรส์ส่งท้ายปีของคุณชาวราศีพิจิกมีอะไรบ้าง เรามาดูกันนะคะ ข่าวดีเซอร์ไพรส์ของชาวราศีพิจิก ส่งท้ายปีนี้เดือนธันวาคมค่ะ ขอข่าวดีเซอร์ไพรส์ของชาวราศีพิจิกค่ะ มาเลย ข่าวดีเซอร์ไพรส์สุดๆของชาวราศีพิจิกค่ะ The Hierophant นะคะ การเปลี่ยนแปลงนะคะ มาแล้วค่ะ โอ้โห The World นะคะ การเปลี่ยนแปลง ที่กำลังจะเกิดขึ้นเป็นการเปลี่ยนแปลงข่าวดีสุดเซอร์ไพรส์ครั้งยิ่งใหญ่ของคุณเลยทีเดียวนะคะ การโยกย้าย การเดินทางไกล การโยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยที่ทำงาน การได้รับตำแหน่งหน้าที่การงานใหม่ การเดินทางไกลนะคะ ข่าวดีจากคนแดนไกลทางไกลนั่นเองนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้สละโสด มีเกณฑ์ที่จะได้มีบุตร มีลูกนะคะสำหรับบางท่านนะคะเขาเรียกว่าสละโสดแล้วอาจจะมีลูกเลยก็ได้นะคะ หรือว่าการเดินทางไกลครั้งนี้ทำให้คุณเปลี่ยนแปลงนะคะ ชีวิตของคุณมากๆเลย อาจจะมีการเดินทางการเรียนต่อนะคะ หรือว่าการทำอะไรใหม่ๆ ซึ่งโดดเด่นมากๆเลย เพราะฉะนั้นถ้ารู้สึกว่ากำลังมีสัญญาณ สัญชาตญาณจากความรู้สึกของตัวเองจะทำอะไร เริ่มทำได้เลยค่ะ เพราะว่านี่เป็นช่วงจังหวะที่ดีมากๆ เป็นช่วงเทศกาลนะคะ คุณอาจจะได้เดินทางหรือว่าชีพจรลงเท้าบ่อยๆในช่วงนี้มีการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา แล้วมันท้าทายมากๆ แล้วมันมีความสุขมากๆเลยนะคะ บางท่านอาจจะรู้สึกว่า ได้รับตำแหน่งมาใหม่ ได้รับข่าวดีมากๆ ได้รับ โชคดีบางอย่าง หรือว่ากำลังได้เดินทางไปไหว้พระทำบุญนะคะ ได้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ ผลสำฤทธิ์เกิดขึ้นจริงค่ะ ชาวราศีพิจิกนะคะ แล้วก็อะไรที่รู้สึกว่าโยกย้ายเปลี่ยนแปลง energy เก่าๆนะคะ แล้วก็รับสิ่งใหม่ๆ อันเนี้ย ฮวงจุ้ยดีมากๆเลยนะคะ เช่นอาจจะทำอะไรกับเกี่ยวกับบ้านใหม่ ทำโต๊ะที่ทำงานใหม่ จัดใหม่ อะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ แล้วก็ข่าวดีสุดๆเลย ซึ่งบางอย่างที่คุณไม่คาดคิดคาดฝันบางท่านนะคะ สละโสดถูกขอแต่งงานมั่นหมายนะคะ บางท่านได้รับข่าวดีนะคะ ก็คืออาจจะ ได้มีลูกนะคะ อาจจะเป็นลูกชายเลยทีเดียวนะคะ 9 ดาบนะคะ ระวังเรื่องของสุขภาพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพการกังวล ความวิตกกังวล ความคิดมาก แล้วก็อะไรที่นอนไม่หลับไม่ต้องคิดมากค่ะ ปล่อยวาง The Death เรื่องของสุขภาพนะคะ อะไรก็ตามที่รู้สึกว่ามันเดิมๆมากเกินไป ซ้ำเดิมมากเกินไป แน่นอนค่ะ ทำให้คุณจิตตกนะคะ ภูมิคุ้มกันตกต่ำ นอนไม่หลับกระสับกระส่ายกลางค่ำกลางคืนนะคะ การทานอาหารที่ ต้อง ตัด ละเลิกกับอาหารที่ไม่มีประโยชน์สักทีหนึ่งนะคะทานอาหารที่ดีมีประโยชน์นะคะเลือกที่จะสร้างภูมิคุ้มกันร่างกายให้กับตัวเองเลือกที่จะสร้างกล้ามเนื้อให้แข็งแรงนะคะแล้วก็นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอดื่มน้ำมากเกินกว่า2ลิตรออกกำลังกายจำเป็นมากๆเลยนะคะและก็คุณจะต้องปล่อยวางบางสิ่งบางอย่างให้ได้นะคะปล่อยวางอะไรที่รู้สึกว่ามันนอกเหนือจากตัวคุณเองเพราะว่าคุณกำลังเจอสิ่งที่ดีกว่าและก็ต้องระวังเรื่องของการสะดุดด้วยเช่นกันนะคะจะมีเรื่องดีแล้วก็จะมีเรื่องไม่ดีเข้ามานะคะมันเป็นเรื่องของธรรมดาเพราะนั้นดูแลตัวเองแล้วถ้าเรารู้จักดูแลตัวเองเป็นอย่างดีดูแลครอบครัวเราด้วยนะคะดูแลครอบครัวดูแลคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะช่วงนี้เอาใจใส่ท่าน นะคะบางท่านอาจจะ สองดาบกำลังลังเลการตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอยู่หรือเปล่านะคะคิดมากอะไร อยู่หรือเปล่านะคะ ขอ2ดาบขยาย2ดาบ5ถ้วยนะคะบางสิ่งบางอย่างที่รู้สึกว่าไม่เป็นดั่งใจหวังปล่อยละทิ้งไปนะคะอะไรที่รู้สึกเสียใจไปแล้วหรือใครทำให้คุณเสียใจ อโหสิกรรมให้อภัยปล่อยวางกับสิ่งสิ่งนั้นคุณกำลังที่จะได้มีโอกาสเดินหน้าสู่สิ่งที่ดีกว่านะคะหรือว่าการให้อภัยแล้วก็อโหสิกรรมเพื่อเปิดทาง ให้ทุกอย่างมันจบลงนะคะด้วยการกระทำที่ไม่ดีหรือว่าผลลัพธ์บางสิ่งอย่างที่กำลังจะส่งผลเพราะว่ากรรมคือการกระทำนะคะผลลัพธ์ในวันนี้คือการกระทำในอดีตผลลัพธ์ในวันการกระทำวันนี้คือผลลัพธ์ในอนาคตเพราะฉะนั้น1เหรียญค่ะ คุณกำลังมีโอกาสที่ดีกว่านะคะอะไรที่รู้สึกว่ากำลังลังเลตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างถ้ารู้สึกว่ามันไปต่อไม่ได้มันเจ็บปวดเสียใจเรื่องราวของความรักคุณตัดจบคุณจะเจอสิ่งที่ดีกว่าความเป็นจริงที่กำลังจะเกิดขึ้นได้พบเจอโชคดีการ offer ได้สิ่งที่พิเศษได้พบเจอคนที่ใช่และคนที่เป็นคนที่จริงใจกับเราจริงๆแต่ถ้าคุณกำลังรู้สึกว่าลังเลอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วรู้สึกเอ๊ะมันน่าจะให้อภัยหรือว่าอะไรโอกาสบางอย่างอันนี้ก็ได้เลยนะคะลองตัดสินใจดูและบางท่านนะคะมีเกณฑ์นะคะทุกคนเลยนะคะก็คือมีเกณฑ์ได้รับการ offer ได้รับของขวัญได้รับสิ่งพิเศษได้รับโบนัสมีโชคเรื่องของความเสี่ยงนะคะแต่ก็อย่าเสี่ยงเยอะเช่นกันนะคะมันก็มีได้แล้วก็ไม่ได้ความเสี่ยงก็คือความเสี่ยงชีวิตเราที่อยู่นะคะทุกวันนี้ก็มีความเสี่ยงอยู่แล้วเพราะฉะนั้น อะไรที่ได้มานะคะจากน้ำพักน้ำแรง อันนี้มันจะมีคุณค่าและมันจะมีความภาคภูมิใจด้วยเช่นกันนะคะแต่ความเสี่ยงมันก็เป็นโชคลาภบางสิ่งบางอย่างนะคะที่รู้สึกว่ากระปี้กระเป๋ากระชุ่มกระชวยหรือบางท่านกำลังที่จะซื้อของขวัญสิ่งใหม่ๆให้กับตัวเองนะคะและถ้าใครเกิดเดือนธัน ถ้าใครเกิด ราศีพิจิกก็จะมีคาบเกี่ยวนะคะใช่ไหมคะในเดือนธันวาด้วยใช่ไหมคะหรือว่าพฤศจิกาบางอย่างก็ Happy Birthday ด้วยเช่นกันนะคะราชินีดาบ การตัดสินใจชัดเจนเด็ดเดี่ยวของคุณบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ7ดาบนะคะระวังกลโกงแกมโกงจากมิจฉาชีพค่ะไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์นะคะ อัศวิน Page of Wands ค่ะขออภัย วางแผนใหม่นะคะไพ่กำลังที่จะบอกให้คุณวางแผนใหม่เกี่ยวกับชีวิตใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นในเดือนหน้า อะไรที่รู้สึกว่ามันไม่ได้ดั่งใจในปีนี้ หรือว่าบางสิ่งในปีนี้มันยังไม่ perfect 100% นะคะ หรือว่าเราจะต้องป้องกันอะไร คือวางแผนรัดกุมในเดือนหน้า ปีหน้าให้ดีนะคะ แล้วก็ เหมือนกับว่ามีเรื่องตื่นเต้นบางสิ่งบางอย่างเข้ามาหาคุณด้วยนะคะ เรื่องราวตื่นเต้นบางสิ่งบางอย่างการตัดสินใจอะไรบางอย่างอย่างกระทันหันหรือว่าการที่จะวางแผนที่จะทำอะไรใช้สัญชาตญาณค่ะในตัวตนของคุณที่ จะมองมุมมองบางสิ่งบางอย่าง ถ้ารู้สึกว่าอะไรมันลบๆเข้ามาเกาะกวนใจนะคะ ลองมองโลกในแง่บวก แต่การมองโลกในแง่บวกไม่ใช่มองโลกสวย แค่เราสะสมหรือฝึกบางสิ่งบางอย่างเล็กๆน้อยๆให้กลายเป็นการเปลี่ยนนะคะ ให้เป็นอะไรลบๆเป็นแง่บวกนะคะ มันจะทำให้เราดีขึ้น เพราะว่าคุณอาจจะมีความกังวลหรือว่าคิดมากในช่วงนี้เช่นกัน แล้วก็คุณที่กำลังที่จะหาความอุดมสมบูรณ์กับตัวเองบอกเลยว่าการเปลี่ยนแปลงการวางแผนใหม่ในชีวิตของคุณจะทำให้คุณประสบความสำเร็จ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือนะคะ มั่งคั่งร่ำรวยขึ้น แต่จะต้องวางแผนใหม่จัดการใหม่นะ เพราะว่าสิ่งที่รอคอยนั้นมันคือสิ่งที่เป็น passion พลังที่คุณกำลังที่จะได้รับกับความฝันที่กำลังที่จะเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ และโอกาสใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นสมมติว่าตอนนี้มันเหนื่อยเหลือเกินค่ะแม่หมอค่ะบางสิ่งบางอย่างที่มันยังต้องมีความกังวล นี่คือหนึ่งเหรียญคือโอกาสที่เราจะไขว่คว้างานเสริมจ็อบเสริมหรือว่าเงินที่คุณจะได้จากงานที่ทำด้วยนะคะ จะมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือมีเงินไหลมาเทมาแน่นอนค่ะต้องมีงานเสริม งานอดิเรกที่คุณจะต้องวางแผนจัดการใหม่นะคะ แล้วก็เรื่องสุขภาพเช่นกันนะคะ ถ้าไม่ฟื้นขึ้นมาที่จะออกกำลังกายสร้างร่างกายให้แข็งแรงแล้ว สุขภาพ ก็สำคัญมากคือปีหน้าแล้วก็อายุขึ้นมากกว่าอีก1ปีใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็ ระวังในทุกๆเรื่องนะคะ รอบคอบแล้วก็ใจเย็นให้มากขึ้น แล้วก็วางแผนใหม่แพลนใหม่นะคะ เพราะว่านี่คือส่งท้ายปีของชาวราศีพิจิกเลยทีเดียว เรื่องดีก็จะกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเรื่องเซอร์ไพรส์อะไรที่รู้สึกว่าเซอร์ไพรส์อย่างดีเลยก็เกิดขึ้น แต่อะไรที่เซอร์ไพรส์ที่ไม่ดีก็มีเช่นกัน เพราะนั้นก็ต้องระวังนะคะ ชาวราศีพิจิกนะ สัญชาตญาณความรู้สึกในการตัดสินใจของคุณนะคะ ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ก็อะไรที่ตัดสินใจแล้วมีความสุขค่ะ อย่างที่เคยย้ำบอก นั่นคือสัญญาณที่ดีนะคะ Within the next few months อีกไม่กี่เดือนค่ะ มันจะเกิดเรื่องราวของ การช่วยเหลือนะคะ อาจจะมีใครเข้ามาขอความช่วยเหลือจากคุณ อาจจะมีใครเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่ากังวลใจ เพราะฉะนั้นต้องระวังให้ดีนะคะ No ค่ะ บางสิ่งบางอย่างอาจจะไม่ได้เป็นดั่งใจหวังเราซะทีเดียวนะ ตอนนี้เวลานี้ แต่เชื่อว่าค่ะ ทุกอย่างนะคะ เกิดบางสิ่งบางอย่างเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นแน่นอนในอนาคตนะคะ ที่กำลังจะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นนี่คือเรื่องสุดเซอร์ไพรส์ส่งท้ายปีของคุณ แล้วก็บางสิ่งบางอย่างต้องระมัดระวังนะคะ จำเป็นมากๆเลยนะคะ กับสุขภาพแล้วก็บุคคลรอบข้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเราก็ตามค่ะ แล้วก็โอกาสใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็บางสิ่งบางอย่างที่กำลังจะเข้ามานะคะ ให้คุณต้องรับมือนั่นเองค่ะ ชาวราศีพิจิก ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมนะคะ นี่คือ ขอพลังงานของชาวราศีพิจิก เป็นกำลังใจให้กับทุกคนค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าวันนี้ สวัสดีค่ะ